โดย ขะน้อยว่า คันไผค้านเฮียนน่ะ บ่ไปโรงเรียนอยู่ แต่ว่าบ่เป็นนี่ ต้องอยู่ปลูกผังบ่เข้าโรงเรียน
เอ้า
แม่นเด้เนาะย่า เอาปลูกไผปลูกมันได๋
ปลูกเซ็งกันบ่
ปลูกเซ็งกัน ขะน้อยว่า <laughs> ของไผของมันว่ะ โอ้ ต่างหาก น้องหลอดต่างหาก ย่านและย่านฮ้ายแล้วบาด
เป็นจั่งใดซะมื้อนั้น จนว่าเฮาตกใจว่าหยัง แต่กี้แต่ก่อน แม่ย่าน้องส้มโอนี่บ่เคยโทรหานะ ว่าตกใจแล้วมันบ่ถ้อย
เจ้าบาดนี้ บ่เข้าเฮือนเด้บาดนี้ ย่านย่าฮ้าย ไปเฮือนหมู่ ฮ้องได้ก็บ่เข้า ฮ้องได้ แล้วเขาก็ย่างไปย่างมาเนาะ เขาเฮ็ดติไปซื้อหั่นซื้อนี่
เป็นจั่งใดแบบอันตั้งแต่เพิ่นนั้นไปโรงเรียนน่ะมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ แล้วไปใหม่
บ่ได้ไปใหม่ มาแล้วก็จึ้งแล้วบาดนี้
เอ้า
จึ้งพู้นแหละ ฮ้องแล้วขะน้อยก็ได้บาด ที่อยู่ใกล้ๆ อยู่พุ้นทางแยก เอามึงถ่ายยังขะน้อย อยู่พุ้นได้ อยู่แยกพุ้นได้
โอ้ ฮ้องเอามา
โดยแม่นวลโทรมาได้ เออ บ่ได้ว่าได้ว่าขะน้อยโทรไป
บ่
มาได้บาดนี้
มาบ่
มาบาด
โอ้
มาก็
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมมื้อนี้เนาะ ทางสาวนวลกะเดินทางมาหาทางน้องส้มโอ น้องหลอดคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้คือยัง เพิ่นยังเฮียนอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ 10 โมงพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลิกโรงเรียนก็ประมาณอยู่ 11 โมงกว่าๆ พุ้นละเนาะ โดย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปถามทางแม่ย่าเพิ่นพุ้นละ เพราะว่ามื้อนั้นก็บ่ฮู้ถ้อยฮู้ความพ่อพี่น้องเอ้ย ยืมเงินบริการเพิ่น ศูนย์บริการเพิ่นหั้นละเนาะ ว่าทางสาวนวลก็ตกใจ อยู่ๆ ก็ทางแม่ย่าเพิ่นโทรมาหาดึกๆ ดื่นๆ ก็ถือว่าดึกอยู่เนาะ 9 โมงพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่เคยโทรหาทางสาวนวล ก็เลยคิดจุดหนึ่งว่า เออ เป็นหนี้เป็นหั้นบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ ก็เลยถามไถ่ไปก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดไปซะก่อนมื้อนะเนาะ โดย จั่งใดก่อนอื่นก็พุ้นละ เข้าไปโอ้ลมไถ่ถามทางแม่ย่าน้องส้มโอซะก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดเนาะ โดย ใช้ลูกหลานยังบ่ได้มาแต่โรงเรียน สบายดี เฮ็ดหยังกินนี่ อ้าวคือต้มหม้อซะนะ
ต้มน้ำต้ม
คือหม้อต้มหม้อต้มมายังอันนี้ กาแฟบ่ ยังอันนี้โอ้ ของดีมีอยู่ข้าหม้อบัดนี้ <laughs> เอาสบายดีพี่ตู้เออ
สบายดี
มันใหม่แล้วเอาออกนะแม่
ยังล่ะ
มีหยังน้อบาดนี้ ข้างหม้อเป่าไว้บาดนี้
ข้างหมอเปล่า
<laughs> คือกินสิมันเหม็นใช่ดอก
เหม็นเหม็น
เออ
เหม็นเหม็น เหม็นปลาแดก
เอาคือว่าซั่น
ปลาแดกลงปุ๊บมันส่งอายออก
อืม ซั่นบ่
โดย ก็ บ่ได้ไผแน่มื้อนี้
เฮ็ดหยังมื้อนี้
มันสบายเลยแน่
หึ
บ่หนาวปานใด
โอ้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้างหลังพู้น
โดยสอมหัวจังไค
เพื่อเพิ่นยังไค
โดย
เออๆๆเอา
หมดนี่จะขายหยังแล้วบ่
ไปซ่อม
สอม
โอ้เฮ็ดอัน มีแต่หัวไข่อย่างเดียวบ่
โดยอันนี้หน่อยเดียวนึงเด้
อืมเอาคือตากแดดแท้
สุเพิ่นเก็บ เดี๋ยวเราก็ห่ม ตากแดด สอบในวานนี้หนาวยา
อืม อืมๆๆ เบิ่งหั้นสิไปทางนั้นก่อน บ่ปิดทั่วแฮแน่
โดย
ปิดแต่เช้าดีซะ
ทุกคนและเก็บ
บ่
โดย
โอ้ สงสัยปิดแต่เช้าๆพู้นตั้งแต่ทันได้ลงเรียน
แต่ตอนตอนแรง
บ่
โดย
ทาง FC เพิ่นว่าโอ้ยหมากแก่ก็ต้มกินสาวนวลว่ะ
อันใดมาอันนี้บ่
หมากถั่วแฮนี่แหละ
เด็กโตแก่หมดแล้วเด้ไป
มันต้มกินได้บ่วะกินได้บ่แม่ตู้
มีแต่ จีมีแต่จีกินโลดแหละ
<laughs>
จีกินในมัน
มันได้กินลิบแล้วเนาะ
โดย
อา อืม
ก็หน่อยว่า คันไผขานเฮียนน่ะบ่ไปโรงเรียนอยู่แต่ว่าบ่เป็นนี่ ต้องอยู่ปลูกผังบ่เข้าโรงเรียน
เอ้า
แม่นเด้เนาะย่าเอาปลูกไผปลูกมันได้
ปลูกเซ็งกันบ่
พูดเสียงกันขะหน่อยว่า
<laughs>
ของไผของมันว่ะโอ้ต่างหากน้องหลอดต่างหาก
อืม
ของย่าต่างหากว้าย
จั่งใดเพิ่นว่าบ่เข้าโรงเรียนหรือว่าแนวใด
อันขะน้อยว่าคันไปเรียนบ่เป็นแหละ
โอ
บ่จังบ่เป็นหนังสือ
้ว่า ไปร่ำไปเรียนถ้าบ่เป็นหนังสือแล้วให้หย่า
โดยให้ยาเป้ลืองเงินผู้ใหญ่ขะน้อยว่าจังซี่แหละ
โอ อา <laughs>
ปลูกผังกินเหรอ
อืม
ไผปลูกเป็นก็จังได้เงินว่าไผปลูกบ่เป็นก็บ่ได้เงินเพิ่นบ่เบิ่งได้ว่าอยู่บ่เป็นหนังสือน้อยว่า
อืม
จังหวะเนาะเพิ่นว่าได้ชั่วโมง
ยังบ่เป็นบ่หรือว่าแนวใด
เป็นก็พอปานนั้นแหละ
อืม
เป็นก็บ่ปานใด
สอนลูกหลานไปเรื่อยๆเจ้าก็พอเป็นอยู่ติแม่ตุ
โดย บ่เป็น
บ่
เป็นแต่ว่า คือกันกับอัน
เรียนฮอดไสแล้วเจ้า
โอ้ยเรียนภาษาแต่กี้นะ
หึ
เรียนภาษา
ภาษา
ภาษา
ภาษาแบบใด
ภาษาอันอิหยัง
ภาษาหรือภาษา
ภาษา เกิดภาษาเกิดนะ เรียนภาษาบัดนี้
จักแหล้วเราบ่รู้โอ
แต่กี้มีเด้แต่รุ่นนั้นปลดปล่อยแต่วิทย์เด้
้ เออ
ผู้ใดบ่เป็นหนังสือแล้วเพิ่นสอนให้เด้
อืมๆๆๆ
ก็ชำป.1 หั้นแหละ
อืม
อันพวกมัธยมยังเขาเจ้ามาสอนเด้พวกผู้เฒ่า
อืมๆซั้นบ่สอนผู้เฒ่า
สอน สอนผู้เฒ่าสอนปีเดียวหั้นแล้วแล้วก็แล้ว
เอ้า บ่ได้แม่นสอนวัยรุ่นบ่
บ่
อ๋อ
พวกวัยรุ่นพวกอัน หยังน้อมาสอน
อืม
แต่สิได้ปีแล้วแหละ 30-40 ปีผ่านมาแล้วบ่จัก
อืม ก็พอเป็นบ้างอยู่เนาะ
เป็นน้อยๆหนึ่ง ตัวที่
อย่าแลให้ลูกหลานเรียนไปเรื่อยๆหั้นแหละ
โดย
คันออกมาบัดสิอึคือแม่ย่าบ่ได้เดะ <laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆมันอาจสิเป็นเองอยู่ดอก
<laughs> โดย
เอาพอได้ติเอาหะ
ก็ ได้ก็พังเสียงานก็คือๆอยู่ได้ล่ะ
บ่คือบ่สอนหลานแหน่ซะ
บ่ซะ
บ่ให้เพิ่นสอนหลานแหน่
สอนและ มีแต่ให้ผู้นั้นอ่านผู้เดียวบ่ได้ตัว
เออ
บ่แม่นผู้นั้นไปเข้าโรงเรียนตัวผู้เข้าโรงเรียนผู้อ่าน
อือๆๆ
หมอนี่อ่านแล้วก็หมอนี่อ่านนำอีกก็น้อยวันสิแหละจังอันนั้นเจ้าว่าอยากเรียนดอก
อืม
ไปกวดสอบได้ครูวันทานหลอดเด้
อืมๆ
เพิ่นงานแนกลิ้นหลาย
ลิ้นก็แบบลิ้นนำหมู่หั้นแหละเด็กน้อยประสาเด็กน้อยเออ
โดยลิ้นน้ำหมู่แล้ว
ลิ้นนำหมู่ก็เพลินไป
ลิ้นหลายก็จ้อยแล้วบาดนี้ เกิน
เออ บ่ว่าอยู่ไสเด็กน้อย
นี่
ติดหมู่เฮิงบ่มาบ่กินฮอดข้าวพู้นแหละ
แต่ว่า นั่นล่ะ
เออ
ลืมเฮือนลืมซานและย่านหายแล้วบาด
เป็นจั่งใดซะมื้อนั้นจนว่าเราตกใจว่าหยังแต่กี้แต่ก่อน
เอ้า ก็หน่อยก็ย่านยังเนาะ
ย่าแม่ย่าน้องส้มโอนี่บ่เคยโทรหานะ
นั่นแหละ
ว่าตกใจเดะมันบ่ถ้อย
ทีนี้เงินก็เบิดเจ้าบาดนี้บ่เข้าเฮือนเด้บาดนี้ย่านยาหายไปเฮือนหมู่
อืม
ห้องแรกก็บ่เข้าห้องนั้น แล้วเขาก็ย่างไปย่างมาเนาะเขาเฮ็ดติไปซื้อหันซื้อนี่
เป็นจั่งใดแบบอันตั้งแต่เพิ่นนั้นไปโรงเรียนน่ะมาแล้ว
มาแล้วแต่
โอ้แล้วไปใหม่
บ่ได้ไปใหม่มาแล้วก็จึ้งแล้วบาดนี้
อ้าว
จึ้งพู้นแหละ ห้องและขน้อยก็ได้บาด
<laughs> อา
ที่อยู่ใกล้ๆ
อา
อยู่พุ่นทางแยกเอามึงถ่ายยังขน้อยเอาสิแหละอยู่พุ่นได้อยู่แยกพุ่นได้ห้องมือน่ะ
<laughs> โอ้ ฮ้องเอามา
แม่ โดยแม่นวลโทรมาได้
<laughs>
บ่ได้ว่าได้ว่าขน้อยโทรไป
บ่ <laughs>
<laughs> มาได้บาดนี้
มาบ่
มาบาดนี้
โอ้
มาก็บอก
เราเว้าอยู่ให้อ้างว่าเราเด้อว่ะ
นั่นแหละแต่ว่าอันตัวเองว่า มีผู้เดียวได้มาหาชู
อืม
นอกจากหันบ่มีได้ตัวเองคันอยากฟังความแล้วฟังบ่ฟังเลยเพิ่นบ่เบิ่งเลยแล้ว
อืม
คันยาหายังได้กินเลยยาบ่ให้กินขน้อยว่าจังซี่แหละ
อืม
ฟังไว้เพิ่นก็ได้ มีผู้เดียวได้มาหานี่
เพิ่นไปหยังบัดเจ้าถามแล้วนะ
อัน น้ำหมู่แล้วไปเบิ่งโทรทัศน์ยังไปแหละ
โอ
ยังโทรศัพท์โทรศัพท์นั่นเอง
้โทรศัพท์ไปเบิ่งโทรศัพท์นำหมู่
โด ย
บ่ได้บอกอันแม่ย่าเนาะย้านแม่ย่าบ่ให้ไป
บ่ยันยาให้ ยันยาให้
<laughs>
เห็นได้ซะ
เออย้านย่าบ่ให้ไปแหน่เออก็เลยบ่บอก
นั่นแหละ แล้วบ่บอก
ไกลดอกไปส่งพี่น้องอยู่
ไปส่งพี่น้องไปยังบ่มาโอ้ หลอดบ่ให้มาเพิ่นว่า <laughs>
ผู้นึผู้นั้นอ้างหน้าผู้นี้ผู้นี้อ้างหน้าผู้นั้นได้เนาะเออ
โดย รถแม่นบ่โอบอกว่าบ่ให้มา ไผเว้า อีโอแล้วเว้า
<laughs> เออ
หือหมอนี่วะ
มันเลยบ่นั่นมันเลิกเดี๋ยวเนาะประมาณ 8 โมง8
โดย
9 โมง
อันแต่หัวแรงเลยจึ้งอยู่นี่แล้ว
อืม
แต่หัวแรง
เอาว่าบ่ได้สู่เติมบัตรเติมเงินเบอร์โทรไว้
แหละก็น้อยก็พอดีอันหมดเงินจ้ะ
ใช้แต่เน็ตเด้
ว่าสิเติมโทรหาอยู่ว่านี่ลืมซ้ำซะบัดนี้มาแต่เฮ็ดทำไม
เออ ตกใจว่าโอ้ยมี ยาสมโอมีหยังเด้ว่ะ
เองเอาเฮ็ด
ยันเจ็บยันเป็นหั้นนะ
โดยแม่นอยู่แต่ว่าเฮ็ดไปทุกที่ประเด็นเนาะไปข้างคาไว้นี่เนาะ
อืม
บ่อยากให้เนี่ยบ่อยากมาเฮือนมาหยังให้หมู่ถ่ายคลิปเอาเพิ่นหั้นนะ
โอ
มักบ่ในนั้นก็น้อยว่า
้
ใกล้ๆนั่นแหละ
อืม
มันก็โทรหา
อืม
นี่แหละ ได้ยินตอนเช้ามาเพิ่นก็สอนหยังกันแหละได้ยินแต่ว่าก็ยาแล้วอะโลแล้วว่าซั่น
อืมอืมอืม
แต่ผู้นั้นว่า
ท่านเด้อันลูกหลานก็มันบ่มีแนวเบิ่งเนาะบ่ติเขาแหละเออบ่มีแนวเบิ่งก็ไปหมู่
นั่นแหละโดย
ก็บอกเอาไปมานะมานายนะให้บอกแม่ย่า
โดยก็น้อย ก็ว่าในนั้นแหละ
เออให้บอกแบบเป็นนี่เป็นหั้นแหละมันไต่นำบ่ได้เดะ
เฮ็ดแนวนี้บ่ แม่นแหละ
หลานเอ้ยนี่อันนั้นก็บอกความดีหั้นแหละเออ
บอกเพิ่นเด้อ ถ้าไปเบิ่งมื้อนี้ให้ปล่อยให้ไปโรงเรียนมื้อนี้
อืม
คันเชิงท่าว่าเกาะแขนก็ไปน้องแนงน้องแนงกับหมู่แล้วบ่ได้ย่าบ่ให้ไป
อืมถ้าไปแล้วไปจักมาเออ
ให้ไปเรียนหนังสือเด้ โดย ไปเรียนหนังสือเด้บ่แม่นจะให้ไปเตาะแข่งกันกับหมู่
อืม ติแล้วบอกเด็กน้อยอันพ่อหมู่
น้อยว่า เดี๋ยวหมู่
พ่อหมู่บัดหมู่บ่ได้นั่นเด้บ่ได้ขี้ถี่เบิ่งขี้ถี่หยังน่ะไปนำเขาหลอดแล้ว
แม่น แต่น้องหลอดก็ยังรู้จักว่าเฮือนผู้นั้นผู้นี้บ่แล้วมันก็ยังรู้มันคือรู้
อืม
โอ๊ยเอาเบิ่งโทรศัพท์นำหมู่เฮา
<laughs> จักเบิดเนาะ
โดยมันรู้เด้ แต่ก็จะว่าแล้วได้รถบ่ตอนนั้นคัน
อืม
ได้เฮือนเฮ้ยเขาบอกพี่ตัวเจ้าอี บ่ทันได้แล้วดอกมันว่ารถก็บ่ได้ได้ดอก
คิดอยู่เฮาก็ว่าเอ้าสองอย่างนี้แหละว่ะบ่นั้นก็ไปวันเกิดหมู่ไปเลยว่ะไปอยากกินเค้กกินหยังนำหมู่แล้วหมู่ชวนน่ะไปเลยว่ะ แต่อีกอย่างก็ย้านสิไปเบิ่งโทรทัศน์หรือเบิ่งโทรศัพท์นำหมู่หั้นแหละว่ะเออ
เบิ่งโทรศัพท์นำหมู่แล้ว
สองอย่างนี้แหละว่ะ
แล้วก็บัดนี้ก็บ่ได้มาบัดนี้ อยากค้างหลายมื้อเลยนะย่าบอกว่าบ่ให้ค้าง เฮือนมีแต่ต้องมา
อืม อืม
หน่อย
นอนนำหมู่อยากเบิ่งโทรศัพท์มาแหน่โทรทัศน์
มาว่าเดินไปก่อนโมงอีกก็น้อยก็บ่อยากให้ไป
อืม
ฮอดใกล้สิฮอดโมงซะก่อนจังไปอัน7 โมงไปแล้วบาดนี้
อืม
หายตัวนี้แน่
8 โมงจะออกไปก็ทันอยู่เนาะ
โดย
อืม
เพิ่นบ่ขาได้ตีดอกให้ซื้อ
ใครดอกสอนทางที่ดีหั้นน่ะเฮ็ดแนวใดเด็กน้อยมันยังบ่จักทีบหยัง
โดย คันว่าเรื่องให้บอกบ่พังยกก็พออยากตีเด้เนาะอันนี้เฮาบ่ได้ตีจักเทื่อละให้
อา เออ
เฮา
ให้เอาพอได้อันนั้นแหน่ย้านๆแหน่
โดยเขาบ่ให้จักดีบ่ฮู้แล้วบัดนี้ฮู้จักแล้วบัด
โอ้ เบ็ดคนก็ยังน้อยนี่แหละหากแก่โตแล้วก็คือว่าได้ยากเดะ
โดย แม่นเห็นบ่คือว่านี่แล้วเว้าไกล
เบ็ดช่วงนี้แหละ
ก็ไกลๆทั้งใกล้ๆนี่แหละ
ช่วงยังน้อยนี่ อืม เบ็ดลูกเบ็ดหลานก็ยังน้อยนี่ใครแน่เขาพังความเรา
พี่น้องผู้ที่บ่นับถือผู้ใหญ่ไม้สูงผู้เลี้ยงผู้เกื้อผู้เบิ่งผู้แยงแล้ว
อืม
ให้เพื่อเมียนตัวนั้นแหละขะน้อยก็ได้
อืมๆ
เพิ่นทิ่มเพิ่นปะแล้วสิกินอยู่ไสล่ะไผสิเบิ่ง นะ
อืม
ให้ตัวนี้ให้ลูกให้หลานน่ะ น้อยเรามีแต่หมอยแม่นวลผู้เดียวได้มาเมียนแหละ
<laughs> มาดิดนำแหล้วเราบ่มีเวียกมาดิดมาแวะน่ะเฮ็ดแนวใด
โดย
อันนั้นแม่เลาว่าโอ้ยเห็นนั่นน่ะอีช้างเว้าแม่มดแม่แมง
อันใด
<laughs> แม่เราโตมาดิดนั่นแหละเราเห็นเด้เราเบิ่งเด้ เป็นมดเป็นแมงต้นหมากแปดหมากหยังค่ะบ่ยากเราว่า
เออเฮ็ดได้บัดนี้
แม่เราว่า เอาขี้อันนั้นเจ้าหั้นแหละ ขี้อันน่ะขี้ฝุ่นน่ะ
ขี่ฝุ่นไผ่นะ
ขี้ฝุ่นไผน่ะหวดโลดเราว่า
เออ
มันหนีเราว่ามันเหม็นเราว่าลองเบิ่งเราว่า
มาเขาใส่ แต่ว่าอัน ใส่เรื่อยๆจังได้อันก็ใส่อันน่ะใส่อันขี้ฝุ่นไผ่นี่ว่าใส่หลายผัด แข็งบัดนี้
ยังก็แข็ง
แข็ง ขี้ฝุ่นไผ่เอาหาดัง
เอาแต่น้ำมันก็ได้ติหรือว่าสระไปเลยบ่แบบ
บ่ แต่น้ำ ซื่อๆนี่เฮาใส่นี่เฮาใส่แล้วบัดนี้เฮาสี
ใส่เหง้ามันหั้นแหละแม่ตู้เอ้ย
ก็ใส่เหงาแล้วพอแล้วมันก็แข็งเป็นแผ่นนะบัดนี้โดย
อืม บ่ ก็อย่ามัน
หักจื้อคือเก่าเขาแล้ว
บ่
โดย
อ๋อ
มาลองเบิ่งแต่ขี้แกบ
ขี้แก้ว
ขี้แกบแล้วบ่เข้า
ลองใส่บ่แล้วต้นนั้นน่ะที่มันเป็นแม่เป็นหยังน่ะ เอาน้ำนั่นซานั่นได้ยิน FC เพิ่นแนะนำอยู่คนหนึ่งเคยคุยกับเพิ่นอยู่เพิ่นว่า มีแต่อันน่ะเอาอันขี้เถ้าแม่ตู้เอ้ย
เออ
ขี้เถ้านี่ คือว่ามักน้ำสิแหละเอาน้ำใสมันหวด
ฉันแล้วเขาเจ้าก็บอกอยู่
บ่
แม่
ลองเบิ่งตัวนี้ก็ได้
ก็เขาเจ้าว่ากกหญ้าคิ้วหญ้าเทินน่ะนะ
กับน้ำข้าวบ่เขาว่าน้ำข้าวน้ำมวกเรานี่
แฮ
เอาให้มันนอนน้ำใสแล้วก็หด
งสิจื้อได้ตัวน่ะ
บ่
โดย
จักแลซะ
แฮงมาหลายแล้วบัดนี้หมด
ให้มันให้มันงามติตัวนั้นเนาะ
โดย
เออน้ำข้าวน้ำหยัง
หากแต่ว่า เขาใส่เครื่องปลูกยังแบบล่ามข้างมันบ่อยากจับเด้
อืม
เอาน้ำหมวกใส่ เห็นเมียพ่อเฒ่านั่นดอกเพิ่นปลูกโพเนาะ
อืมๆๆ
สาวว่าเพิ่นเอาน้ำหมวก <laughs> ไปโหด
มีตู้สิเฮ็ดมัดเท่าใดบาด
เฮ็ดมัน5,000
โอ้มัน5,000บาท
โดย
บ่เฮ็ดมัดใหญ่เนาะเฮ็ดมัด10,000มันใหญ่กว่านี้
ก็ โดยเฮ็ดมา5,000เอา
แม่นโอ้ยพอกินแล้วนี่นะ
ทำนี้แหละ รุดแน่ได้เนี่ยตะกี้เต็มกำบักไง
แม่น
รุดแล้ว
พอกินแล้วนี่
โดย
ทำสิกินได้เท่าใดมื้อใส่ต้มใส่แกง แต่เจ้าให้เฮาก็ยังบ่ได้เบิดฮะอืม
มันก็ให้ไปบุญ
อืม
ตื่นเช้าบ้านเขาน้อยว่า น้อย
อืม
นี่แม่บุญมาได้
<laughs>
เอาสาดมาปูไอ้น้อยก็เอาสาดมาปู มานั่งค่ะ
อืม
บ่ได้มือนะก็นอนมาไปได้เมื่อวานนี่
โอ้
มาไปโรงเรียน ถ้าเรียนอยากเรียนเลยจังไปถ้าบ่อยากเรียนเลย บ่ไปว่าอยากเบ็ดทุกเพิ่นนะ
อืมอืม
ไปนี่มีแต่เขียวอยากไปอยากไปลิ้นอยากไปหยังเดี๋ยวนี้
อืม
ไปโรงเรียน นี่ครูว่าบ่เรียนหน่อย
อืม
เรียนนะ
บ่เฮียนก็บ่เข้าเนาะ
โดย ไปเรียนออกแล้วจะหน่อยยามเรียนไปเรียนออกไปเรียน
อืม
ไปห้องน้ำก็เด้อเพิ่นว่า
อืม
แม่ครูว่าขวดสอบบ่ได้นี่มันว่าบ่กล้าเข้าห้องเด้อว่าไปหา ยังห้องชมโบเด้อว่า ยังบ่ทันประกวดสอบ
โอ้แต่ให้เบิดแล้วอันนั้นน่ะ
โดย
อืมจ่ายเพิ่นเบิดแล้ว
โดย
60,000แล้วเนาะสองคนก็
200,000
200,000บ่เอ้าคือแพงแท้แม่ตุ
โดยคนละแสน นั่นแหละ
โอ้
เพลง
เอาว่าเสียใบประกาศซื่อบ่ปึ้มเรื่องซื่อ
จังหวะ ใบ เนาะใบติดตาม
ใบติดตามน่ะปึ้มติดตามแต่เก่ากับผู้หนึ่งก็คือว่า30บาทได้ยินอันปูป้าเว้าก็ว่า30
แม่น แม่นว่าคนละแสนไปเลยเด้
โอ
จ่ายเลยเด้เขาดอนก็จ่ายให้เด้มัน
้ เออๆคนละแสนก็ได้ให้เพิ่นเลย
โดย
อืม เอาเฮ็ดจั่งใดซะ
ว่าคันอยากได้ได้ไปเอาอัน เพิ่มติดตามแต่วงเขาเฮียนหัน โอ้ยข้านไปแล้ว
อืม อืมๆ
สละไปอีกก็ <laughs> คารถคาเลาะว่ะ
อยู่ทางใด
อยู่โรงเรียนจอมแก้วเด้
โอ้ไปเอาอยู่พู้
แม่น
เอาว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาให้
บ่แล้ว
เอาเพิ่นบอกบ่
เพิ่นบอกให้ ในครูนี่บอกให้ไปเอาอยู่หม่องเก่า
โอ
แต่ขน้อยเราบ่ไปเอาเลยให้เพิ่นเฮ็ดใหม่ให้อยู่นี่เลย
อือๆๆ อืมเพิ่นก็เลยเอาคนละแสนบาดนี้
โดยคนละแสน
โอ้ถ้าว่าเจ้าไปเอาเองน่ะคือสิบ่หนักส่ำนี้
โดย
เออๆ
ก็สินักอยู่ค่าร้อยก็50,000
อือๆๆ ไปมาเนาะ
โดย
พอๆส่ำกันแม่ตู้เอ้ย
โดย
นี่แหละมันใกล้
ยังตั้งให้กับเจ้าแน่เจ้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานเฮาแน่นะ
แม่นๆความรู้นำเพิ่นหั้นแหละ
โดย
ธรรมดาอยู่ดอก
ครูก็บ่ให้คันให้ให้ว่าซั่น
อืม
คันให้เพิ่นน่ะให้ ก็นอนจักในนั้นแล้วก็นอนมาก็ให้เพิ่นอีกมันจะเอาน้ำตาลบ่มาอ้างเพิ่น
เออ
เอาน้ำตาออกมาใส่เพิ่นน่ะสิดียังพี่น้อง
โอ้ยว่าบ่ มันบ่ได้ถอยได้ความซังเนาะยืมบริการก็ <laughs> คาเดียวเนาะแม่ตู้
โลข้าวเดียวได้หมดเลย
อือ8,000นะฮะเฮายืม10,000แม่นเพิ่นก็ตัดบริการไป2,000กีบ
บอก เออ <laughs>
<laughs> ยังเหลือ8,000อ้าวเฮาว่ากินช่ำเงือกเนาะอันนี้ <laughs> ไวแฮงอะด
ก็น้อยก็โทรไปหาแม่น ก็น้อยก็โทรไปหาแม่นวลแป๊บเดียวหมดอ้าว
ี เออ
บ่แล้วแบบนี้แล้วเรื่อง
บ่ปกติสิยืมอยู่ได้แม่ตู้เอ้ยอันนี้โอ้สงสัยแบบว่า เบอร์เฮานั่น020เนาะ
โดย
แต่ว่าเบอร์เจ้าน่ะ030แม่นบ่
แม่น
นั่นแหละ มันก็เลยเครือข่ายคนละเครือข่ายปรากฏว่า
แต่ว่าจักได้แม่นอยู่ขนอยก็ว่าจักอันนั้นอยู่
มันก็เลยเปลืองเงิน
หลักสองก็มีอยู่เออบ่แม่นหลักเก้าแต่ว่ามันบ่มีทาน
บ่ ถ้าเฮาใช้เครือข่ายเดียวคือแบบว่า020เจ้าว่าได้เฮาก็020หากเป็นหลักห้ากับหลักห้าคือกันนี่มันสิบ่เปลืองปานใดหากเป็นหลักเจ็ดกับหลักเจ็ดคือกันจังซี้นะเครือข่ายเดียวกันบ่เปลืองปานใดแบบนั้น
โดย มันยังบ่ โดย โดย
อันนี้คนละเครือข่ายโอ้ยว่าคาเดียวเว้าถ้อยฮอดความจักแนวใดบ่รู้เรื่องแล้วว่ะ
แล้วว่ะ ปัดชักลมจากตายจักสิเฮ็ดได้ว่าขะน้อยว่ะ
ลมจากตายกันนี่เด้นี่ช่องล้อนี่แหละนี่
<laughs> สุกบ่นี่ติ
เอามีตู้ก็คิดอยู่บ่แบบนั้นก็ได้
คิดนั่นแหละ
เออย้านแบบว่าเป็นกะทันหัน
โดย
คิดจั่งใดเด้บัดนี้เนาะ
โดยเฮาสิแล่นพาไผว่าคิดในใจเท่านั้นแหละ
หาคนนำมานี่แหละผู้ใดมีรถก็พึ่งพาเขานี่แหละ
โอ้ยหาก็ยากๆแหน่จักหน่อยแหละ
โอ้ก็บ่คือของเราแหละแม่ตู้เอ้ย
โดย ยากแหละ
จุดนี้เราก็เคยพบเคยพ้อคือกันแต่มันก็ยากแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย โดย
มันบ่คือของเราเดะ
แม่น
โอ้ยโอ้ยแม่นเอากุญแจซบใส่ปืนไปโลดแต่ของเพิ่นน่ะก็ยากๆนี่แหละเพื่อเพิ่นติงโตใส่เสื้อใส่แพรเนาะ
โดย ยากแหละ โดย
เออเพิ่นเตรียมโตอีก เจ้าบ่ใจร้อนเด้คนสิเป็นสิตายเด้
โด <laughs> ใจสิขาดเด้เนาะ
อ่า โอ้ยใจสิขาดแล้วหันใจก็ผืดแล้วเฮ็ดจั่งใดเราบ่มีเด้ซั้นก็ขอพึ่งพาเพิ่นหั้นแหละถ้าว่านี่ก็ชุกไปฮอดไสอันนี้ก็หมู่มับคากลางทางบ่
แม่น <laughs> ผู้ชกและสิมับบาดนี้
<laughs> บ่แม่นเนาะผู้ป่วยเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ผู้ป่วยนอนนิ่งอยู่เด้ <laughs> โอ้ยเนาะพอใจหัว
โอ้ใกล้ๆยังเห็นบักแก่นอยู่ในสวรรค์หั่นแหละขึ้นกกพร้าวเนาะตอน
เออ อาๆ อืม
เช้าบ่หรือตอนแลง
อืม
ขึ้นกกพร้าวตกกกพร้าวชุกโลตกเจ้าของ
อืมเป็นกะทันหันมันก็บ่แน่บ่นอนเด้คือว่าหั้นแหละ
โดย ผู้เจ็บก็นอนอยู่ในล้อหั่นแหละผู้เจ็บก็ได้หากตายแล้วน่ะหมอน่ะก็ได้
เออ โอ
จัก้เจ็บตกกกพร้าวจักเจ็บรถตกคลองก็ปานนี้
จำบ่ปี
ล้อหั่นนะเจ้าบ่ปี
<laughs> สองเร่งเลย
โดย
ฟ้าวบ่
พร้าวหั้นแหล้ว
ฟ้าวแล้วพารถลงคลองบัดนี้
เพื่อนนะ โดย
โอ้ยเนาะ
ถูกตกเจ้าของบัดนี้ล้อถูกบัดนี้แหละ
อืมจักเจ็บอะไรยา
<laughs>
<laughs> ทำนองนั้นแหละ อันนี้กะ ให้คนสั่นย้านเนาะ
โดย
ย้านคนป่วย บัดย้านสิ้นใจ บัดห้วย ลิ้ววิ่ง
ซุมเพิ่นเห็นเขาเจ้าถือผ้าถือมีดย่าง มีดบักยาวๆ บักน้อยก็เห็นคืน
คืนนี้บ่ จักคนแม่ตู้
คนเดียว
เอาแล้ว ง่าวบ่
มีดปลายแหลมๆ โอ้ สู้เฮ็ดได้นั่น ขะน้อยจะถาม สู้เฮ็ดได้นั่น สู้บ่ย้านบ่ คือเว้นยกตัวอย่างคือสิได้ เขาถือผ้าถือมีดไป เขาฆ่ามึงตายมึงสิเฮ็ดจั่งใด จังหวะเฮาก็คิดอยู่ว่าซั่น
<laughs>
คิดแต่สู้เฮ็ดหยังแบบนั้น
เออ เว้าให้เพิ่นย้านเนาะ
โดย เว้าเพิ่นย้านเด้
เว้าให้ลูกหลานย้านแหน่ เออ ไปค่ำมาคืน
สู้ย้านบ่วะ ไปแฮงไปอยู่ในทางแยกอีกซ้ำ แฮงคักบาดนี้ว่ะ สู้แล่นไปอีหยังหะ ก็ยังบ่อยากเข้ามาได้
สองคนเพิ่นน่ะนี่เนาะ
แต่เก่านี่เฮาบอกนี่เข้ามาได้ อันนี้บ่อยากเข้า ท่านได้ที่เขาเลยบาดนี้ผัวกัน <laughs> นี่
<laughs>
เพิ่นก็โทรฟ้องกันนั่นแหละ ก็อย่าแหละ เฮาก็บ่แม่นเช่นนั้นเนาะ เพิ่นก็กับผัวเพิ่นก็เดี๋ยวนี้แหละ
เออ จั่งใดให้แม่ตู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อบาดนี้ เพิ่นละ เพิ่นขึ้นมาก่อน
โดย
สิถามสิบอกเพิ่นแนะนำเพิ่นอยู่ดอก
โดย
ไปไสมาไสก็ให้บอกให้กล่าว บ่ให้ไปซุ่มสี่ซุ่มห้า
ไปแล้วฮู้หมู่
เออ สิบอกเพิ่นอยู่
บ่นับถือย่าก็คือกันกับบ่นับถือผู้ใหญ่เด้เนาะ
<laughs>
เพิ่นก็แพง เฮาก็แพงอยู่
อยู่
มีอันปัญญาเนาะ
แม่นล่ะ
โดย
ในทางที่มันอันนั่นแหละ
โดย
จบมันงามหั่นล่ะ ไปไสมาไสก็คือว่าแน่ เฮาก็ย้าน
โดย แม่น
ย้านทางตาบ่เห็นแน่ ย้านคนแน่ จักอีหยัง มันบ่ มันก็หลายสิ่งหลายอย่าง ก็แม่นอยู่ดอก มันอันนั้น ไกลเติบติบ่อนอันเพิ่นอยู่ เพิ่นไปดิน
ก็
เพิ่นไปเบิ่งโทรทัศน์ โทรศัพท์นำหมู่
ฮู้แต่เฮือนเนาะ อันหมู่เพิ่นว่าขายหวดว่าซั่น อันโตนี้หั่น
ภาคหันเบียดพุ้นติ
หันเบียดไปจังซั่น หันเข้ามาจังซี่
เออ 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 เอาซะ ให้ตู้เฮ็ดอันนั้น มัดหัวจังไคบาดนี่
โดย
รอทางเพิ่นขึ้นมาจังสิได้โอ้ลมดินนำเพิ่นต่อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
ยังบ่ได้ขึ้นมาเนาะ พู้นแหละ 11 โมงกว่าพู้นแหละ โดย อ่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ลมดินกับแม่ย่าน้องส้มโอเนาะ ถามไถ่เพิ่น มื้อนั้นก็คือว่าแหละ เว้ากันบ่ฮู้ถ้อยฮู้ความ พี่น้องเอ้ย เงินก็เบิดก่อนเนาะ วันนี้ก็เลยฮู้รายละเอียดแล้วล่ะ เอา จังใดคลิปนี้เนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อ FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอมีกำลังใจทำคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ โดยเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดคลิปนี้ไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี